วันนี้รู้สึกหิวข้าวมากๆเลยครับ อยากกินอะไรเผ็ดๆ เลยจะชวนพี่ๆทุกคนมาทำแกงคั่วพริกเนื้อส่วนพื้นท้องวัวกินกันดีกว่าครับ รับรองถึงความเผ็ดอร่อยถึงใจแน่นอนเลยครับ อื้อหือ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ โอ้โห ไม่ต้องบรรยายเลย รีบไปทำกันดีกว่า นี่เลยครับ ใช้เนื้อส่วนพื้นท้องวัวนะครับ ที่ใช้ส่วนนี้เนี่ย เพราะว่าจะมีความเหนียวสู้ฟัน รับรองว่าแบบอร่อยมากๆเลยครับ เวลากินเนี่ยจะเข้ากับพริกแกงที่เราผัดมากๆเลย อื้อหือ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับ ใช้สองชิ้นด้วยกัน อืม นี่ไงครับ แล้วก็หั่นพริกนะครับ เป็นท่อนๆแบบนี้เลย ค่อยๆหั่นนะครับ แล้วก็ตั้งกระทะเติมน้ำมันเลยครับ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ กะปิทรงเครื่องครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยครับ กลิ่นหอมมากๆ ตามด้วยน้ำครึ่งแก้ว แล้วก็ผัดเข้าไปเลยครับให้เข้ากัน อื้อหือ กลิ่นนี่หอมสุดๆเลย ตามด้วยเนื้อนะครับ ส่วนพื้นท้องวัวที่เราหั่นเตรียมไว้ ผัดให้เข้ากันจนหอมเลยครับ โรยใบมะกรูดลงไปแล้วเติมน้ำนะครับ จะเพิ่มความหอมนะ เราจะตุ๋นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที น้ำแห้งก็คอยเติมน้ำไปนะครับ จะทำให้เนื้อไม่เหนียวเกินไป ปรุงรสด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ เพิ่มความหวานกลมกล่อมด้วยน้ำตาลอ้อยธรรมชาติ White Sheep Sugar หนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วคนให้เข้ากันครับ จากนั้นปิดท้ายด้วยโรยใบมะกรูดซอย และพริกแดงครับ ใส่ลงไปเลย อื้อหือ น่ากินมากๆ ผัดให้เข้ากันครับ นี่ไง เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห กลิ่นหอมยั่วน้ำลายมากๆ โปะวางลงบนข้าวสวยร้อนๆได้เลยครับ อือหือ น่ากินใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ก็หิวมากๆด้วย อยากกินอะไรที่แบบเผ็ดๆแซ่บๆเนี่ยครับ โอ้โห ต้องเมนูนี้เลย แกงคั่วพริกเนื้อ อื้อหือ นี่ไงครับ มาชิมกันดีกว่า อื้อหือ เห็นแล้วก็แบบกลืนน้ำลายเลยนะครับ นี่ครับ มาชิมกัน อื้อหือ ง่ำ โอ้ย อร่อยมากเลยครับ เนื้อไม่เหนียวเกินไป กำลังเคี้ยวเลย พริกแกงหอมอร่อยเข้มข้นมากๆ โอ้โห ถูกใจมากๆเลยครับ ลองทำกันดูนะ